One hour later.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ F D R O F จะมารับ N A สี่สิบห้า กันนะครับผมนี่ปลดล็อกสามกระดานแล้วนะครับผมมองไปที่ซ้ายล่างนี่เห็นไหมถ้าปลดล็อกสามกระดานนี้นะครับคุณจะได้ปืน N A สี่สิบห้า มาเป็นปืนที่โคตรจะดีเลย <laughs> เป็นปืนที่สุดยอดมากมากๆเลยนะฮะปืนนี้อ่าวิธีเล่นนะครับอย่างแรกนะครับกดไปที่เฟืองขวาบนนะครับกดเข้าไปนะครับผมทีนี้ลงมาครับหาคำว่าข้อมูลนะครับและความเป็นส่วนตัวตัวนี้นะครับผมกดเข้าไปนะฮะทีนี้เห็นคำว่าโหมดสตรีมเมอร์ไหมครับกดเปิดนะครับนี่คือวิธีเล่นปืนนี้นะครับผมเสร็จแล้วไปที่รูปโปรไฟล์ซ้ายบนครับเห็นปะโปรไฟล์เรากดเข้าไปพื้นฐานนะครับแล้วก็ต่อมานะฮะจิ้มเข้าไปที่รูปของเรานะครับผมนี่แล้วก็เลือกอวตารสวยๆอ่ะผมเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันป๊อปสตาร์กดแสดงเลยนะครับนี่คือวิธีเล่น N A สี่สิบห้า แบบถูกวิธีครับหลังจากนั้นนะฮะให้เราไปกด rank ได้ตามสบายเลยเพราะว่าเราจะไม่โดนด่าแบบว่าเจาะจงแล้วนะ <laughs> ไม่โดนด่าเล่นกากแล้วนะฮะลุยก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายสามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูกไวปลอดภัยสามารถเติมได้ที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกมมีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับแล้วนี่มันอะไรวะเนี่ยสามเจ็ดเจ็ดโอ้โหรอโคตรนานสี่ร้อยวิเลยป่ะโอ้โหอือพอบ่นปุ๊บมาปั๊บแม่งเอ้ยเกือบสี่ร้อยวิโอ้โหปวดสมองจัดมาครับผม Nuketown Domination กับปืน N A สี่สิบห้า ที่ได้มาสดๆร้อนๆเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบอกได้เลยว่าจุกอ่ะผมผมพูดได้คำเดียวว่าแม่งจุกนะฮะที่จุกนี่คือกว่าจะได้ปืนนี้มาต้องบอกว่าค่อนข้างจะราคาแรงนะเออปาระเบิดไปแล้วอุ๊ยได้มาตัวหนึ่ง มาดิเอ้ยโอ้โห timing เดี๋ยวหมับหมับเป็นไงเป็นไงยิง <laughs> หมับ เอาใหม่ฮะ โอเค รอเลย แถบอืมแถบ ทุกคนครับเข้ามาดูคลิปนี้อย่าหวังอะไรนะฮะ ในวันนี้อย่าหวังอะไรทั้งสิ้นอืม ถือว่าผมมารีวิว skin สวยๆแล้วกัน โอเคถือ Thumper มาเลย ข้างหน้ายังไงครับ ขออนุญาตแทรกแซงออกมาตรงนี้ หมับหมับเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งโอ้โห มาเอ้ยเดี๋ยวหมับโอ้โหอันนี้ฟุกโอ้ยเอ้าแม่งเอ๋ยเกือบรอดแล้ว อืม ปาระเบิด โอเคติด trophy โอ้โหมันเล่น trophy กันอะปืนผมไม่มีแต่ระเบิดทั้งนั้นเลยอะ ปืนหลักก็ระเบิดปืนรองก็ระเบิดโอ้โหแย่แล้วหมับหมับโอ้ย เฮ้ย โอเค มันไอ้ลูกซองมันวิ่งไปไหนแล้ววะน่ะ <laughs> เฮ้ยนี่ไงไปไหนยิงไม่ทันอุ้ยกูระเบื่อจริง ไม่อยากรีวิวแต่ต้องรีวิวหมับหมับนี่แหละครับโอ้โหโคตรเท่โคตรเจ๋งโคตรอันตรายหมับหมับอุ้ย ทำไมไม่ระเบิดอ่ะ หมึบหมึบ ไม่ระเบิดเสยเพื่อน โอเคใจเย็นครับ ข้างหลังเข้ามีคนมา แถบแถบโอ้โหเป็นไง อือมาระยะนี้ก็โดนแถบไปดิครับ หมับเรียบร้อย แคมป์นะสายแคมป์บอกเลยว่าแคมป์ดีเอ้ย ชิบหายแล้วโอ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วมีคนมาเติมกระสุนก่อน ขึ้นมาโอ้ยเดี๋ยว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 ว้าย อืม <laughs> ไม่ต้องไปไหนอยู่งี้ละกูอะทั้งวันนะมาดิ เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนต่อย เล่นอะไรเนี่ยโอ้โห คืออันนี้ rank Legend นะครับเล่นกันอย่างมั่วเลยนะ โอ้ <laughs> ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค หมับหมับเรียบร้อยได้ไปตัวหนึ่งทำไมไม่ได้สองตัววะ โอเค คือไม่ต้องยึดจุดกันแล้วครับพูดเลยนี่แหละสาเหตุที่ผมบอกให้ปิดชื่อตั้งแต่ตอนแรกฮะเพราะว่าเราจะไร้ประโยชน์ฮะเราจะโดนด่านี่นะ <laughs> พอเราโดนด่าเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ว่าคือใครแต่พอกูลงคลิปอ่ะเขาก็น่าจะรู้กันแล้วว่าเป็นผมเอ้ยอย่าด่าผมเลยผม จำเป็นจริงๆอ่ะ โอเค มาเดไอ้น้องพี่เคยกลัวที่ไหนอะจำทัมเปอร์ของพี่ระเบิดทุกวิถีไปไหนแล้ววะ โอ้เรียบร้อย ครึ่งแรกจบไปแล้วนะฮะแพ้แบบใสสะอาดนะครับผมโอ้โห มาเอ้ยแต่เราฆ่าเยอะสุดในทีมทีมอะไรของกูเนี่ย นี่ผมไม่โดนด่าใช่ไหมเพราะว่าผมก็ฆ่าเยอะเหมือนกันนะเนี่ยผมอยู่ที่หนึ่งอะเนี่ย โอเค อันนี้อยู่ขอบอกก่อนอีกครั้งนะฮะอันนี้ rank Legend นะ ผมไม่ยิงกับ bot อยู่แล้วนะครับ concept ช่องผมนะครับ คือไม่ว่าจะปืนกากแค่ไหนหรือว่าผมเล่นแย่แค่ไหนผมจะไม่เอาไปลงยิงกับ bot แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคคือต่อให้ลำบากแค่ไหนก็ต้อง rank ครับ แล้วเสิร์ฟเป็น Legend ด้วยตอนเนี้ยโอ้โหแถบแถบไม่โดนไอ้กูแตกแน่เลย ซัดระเบิดไม่ทันแม่งเอ้ย เพื่อนเราถือ snipe ยืนอยู่ฐานยึดจุดแม่งเล่น snipe ยืนฐานโคตรเท่อ้าวระเบิด แต่ไม่เป็นไรครับ ตานี้โอ้ what the fuck เพื่อนเรายังอยู่ที่เดิมเลยฮะขอปาระเบิดไปก่อนโอ้ติด trophy ว่ะ เพื่อนสู้ๆนะเราว่านายไม่ได้หรอกตาเนี้ยเราหนักพอๆกับนายแหละ แถบแถบเว้ย ใครเล่นปืนนี้เป็นอ่ะแม่งโคตรเทพเลยแต่ผมเล่นไม่เป็นจริงๆว่ะผมยอมว่ะปืนเนี้ย นี่อะล่ะ ให้ผมเล่นปืนนี้ผมไปเล่น คิว คิว ไนน์ ดีกว่า <laughs> โอเค แล้วก็อีกอันหนึ่งนะไอ ดี สิบสามอ่ะ อย่าเลย ขอร้องล่ะ สับอุ้ยไม่โดน โอเค มาดิโหขึ้นมาข้างบนครับนี่หรือเปล่า เอ้าแล้วผมหลอนอะไรวะน่ะมันมีเสียงเมื่อกี้จริงๆนะ โอเค เพื่อนเรายังอยู่ที่เดิมครับ sniper ไม่มีใครยึดจุดครับบอกเลย วิ่งวนกันอยู่แค่นี้แหละครับในบ้าน ไม่เป็นไรครับ แถบแถบโอ้โหมันมี trophy ไม่งั้นนะ นายไม่รอดแน่ โอเค ไม่เป็นไรฮะตอนนี้แต้มห่างกันแบบใสสะอาดแน่นอนครับผม ไม่มีใครช่วยใครครับไอ้นี่ก็ยังอยู่ที่เดิมครับไอ้มือ sniper เนี่ยหนักกับผมอีก ยังอยู่ที่เดิมไม่เคยไปไหนฮะ โอเค แต่ว่าใครไม่ได้ครับตานี้พอๆกันฮะ <laughs> โอเคกูแอบก่อนเลยเฮ้ยแต่มันไม่ค่อยได้ยิงแล้วอะตอนนี้ผมศัตรูมัน โอ้โหยิงยากมากไอ้ปืนที่ได้ยิงโคตรยากเลย โอ้โหไม่รู้จะไปทางไหนเลยครับเพื่อนสวัสดี แถบแถบโอ้ เล่นยากมากนะโคตรยากเลยครับ ผมท้อสุดๆเลยตั้งแต่ทำคลิปมาไอ้ปืนเชี่ยเนี่ย เอ็น เอ สี่ห้า นะผมไม่เคยท้อเท่านี้มาก่อนเลย โอเคหมับหมับโอ้โห หมับหมับเรียบร้อยขออนุญาตฮะขออนุญาตบุกฮะ โอเคหมับหมับนี่ดูดิ อะไรวะน่ะหมับหมับเรียบร้อย มาโอ้โห จุ๋งจุ๋งเลย ไปกันต่อฮะ ปาระเบิดไปแล้ว ไม่ได้นี่อย่าทำโอ้ยทำเปอร์ผมว้าว ฮ่า ปาระเบิดไปแล้วโอ้โหได้ระเบิดอยู่อันนี้ได้ระเบิดอยู่แต่แพ้ แพ้แบบใสสะอาดครับผมแปดสิบห้าต่อหนึ่งร้อยห้าสิบ โอเคแต่คอนเซปต์ครับ สองเกมโอ้โหดูสกอร์กูดิสภาพแม่งเอ้ย
One hour later.
มาครับอโพคาลิปได้เป็นอาด่านอาตาไอเขาเรียกโหมดเดิมว่าสมองรวนหมดแล้วคือ Domination นะครับ จะสู้ไหวปะวะแม่งเอ้ยปกติก็เล่นยากอยู่แล้ว โอเค ยังไม่มีใครยึดครับแถบแถบโอเคสวย ไม่โดนสักนิด เออแถบแถบโอ เค โอเค ปลาเออ เอาใหม่ เราสามารถเอาใหม่เฮ้ยมันไม่อยู่นะ หมับหมับเรียบร้อยได้มาหนึ่งสวย หมับหมับได้มาสองสวย เอ็น เอ สี่ห้าสู้เขาลูก ไม่ต้องบอกปืนนะบอกกูนี่แหละสู้เขา อ่ะฮะข้างใน ข้างบน ข้างบนทัมเปอร์เลยหมับ ยิงก็โง่ ปืนดี เฮ้ยโอ้โห มันมาตอนไหนวะน่ะ เกียร์สมองผมเริ่มรวนแล้วฮะตอนนี้ ไปไม่ถูกหมับหมับเรียบร้อยได้มาหนึ่ง โอเค โอ้โหตอนนี้จุดคือโดนยึดแม่งทุกจุดฮะ เอ บี ซี โดนหมด โอเคได้มาหนึ่งครับหมับเอ้ยเอ้ยมัน ทำไมมันไม่โดนน่ะ แล้วมันไม่เห็นผมด้วยนะน่ะไอหมอนั่นน่ะ ไอหมอนั่นมันไม่เห็นผมนั่นน่ะ หมับหมับโอ้ย กูชักหมดความอดทนแล้วเด้อ เอาแล้วมันไม่ตายโอ้ ชักหมดความอดทนแล้วเด้อ หยุด กูบอกไหวแล้วกูบอกไหวแล้ว พอแล้วอืมมาเฟนเน็ก เฟนเน็ก บอกเอาแล้ว เอ็น เอ หมับหมับได้มาตัวหนึ่ง ขออนุญาตฮะไม่ไหวจริงๆครับตานี้ฝั่งศัตรูก็เก่งด้วยแล้วผมหมดความอดทนแล้วด้วยฮะ ปาระเบิดยัดไปก่อนเลยมา กูเฟนเน็กแล้ว ช่างแม่งนะฮะคลิปถือว่าผมได้ อ่าได้ใช้ เอ็น เอ ไปเยอะแล้วนะจบแล้วฮะสำหรับ เอ็น เอ จบกันแค่นี้มึงกับกู มานี่ดิมันไส้อืมลากสอง <laughs> หมดความอดทนแล้วนะ โอเคไปไหนจ๊ะ มีคนอยู่ขวามือครับอืมขอลากหน่อยเถอะ โอเคไม่เป็นไร ขอระบายหน่อยฮะคลิปคือปกติแล้วผมทำคลิปอะ ผมจำไม่ได้นะว่าเคยหรือเปล่าแต่น้อยมากๆครับที่ผมจะไอเนี่ยที่ผมจะเปลี่ยนปืนกลางคันแบบไม่รีวิวอะ นี่เป็นครั้งแรกหรือครั้งสองก็ไม่รู้นะผมจำไม่ได้แล้วนะแต่น่าจะเป็นครั้งแรกนะ พอกันทีไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน มานี่ดิ พอกันละ เอ็น เอ สี่สิบห้า ไม่มีครับ ปกคลิป เอ็น เอ สี่สิบห้า บัตรอาเฟเน็กกูโดนรถเครื่องบินชนตึบ สวย ไปกันต่อ ไปกันต่อครับพี่ชายไปกันต่อ โอเคตอนนี้คือจุด บี โดนแต่ผมไม่สนไงผมจะยิงผมมันไส้ อืมผมมันไส้มันไส้นัก มานี่ดิเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันมี มันมีซ้อนมาตัวหนึ่งว่ะ ไม่ได้ละไม่ได้ละเขาจะเดี๋ยวเขาจะคิดว่าผมมาแจกเออก็จริงๆก็มาแจกแหละถ้าเล่น เอ็น เอ อ่ะกูแจกแน่นอนสัตว์เข้าไปแล้วหนึ่งโอเคขออนุญาตครับยึดจุดกับเพื่อนครับเป็นเด็กดีเด็กดีอุ้ยหลังเข้าครับแต่ไม่เป็นไรยึดก่อนสวยอ่าฮะมาเดผมได้ยินเสียงนะซ้ายมือครับซ้ายมือครับไปไหนแล้ววะหมับแล้วหนึ่งหมับแล้วหนึ่งขวาอยู่ข้างบนนั้นหมับมาโอ้โหมันเยอะจัดเลยสามตัวข้างบนเพื่อนเราต้องไม่แพ้ผมพูดเลยผมไม่เล่นละ เอ็น เอ อ่ะเราต้องไม่แพ้มานี่ดิเมื่อกี้ยิงโอ้เกือบเกือบเกือบดีนะเขามองไม่เห็นเราไม่งั้นเราแตกโอเคเฝ้าไว้เลยเฝ้าเลยข้างบนครับขวามือหมับเรียบร้อยมาอีกหรือเปล่าข้างหน้าครับมาดิยิงไว้เยอะใช่ไหมฮะเอ็งยิงฉันไว้เยอะพวกเอ็งยิงฉันไว้เยอะใช่ไหมโอ้โหไม่ไหวฮะเยอะจัดมานี่มานี่ <laughs> คลิปนี้มันคุยแล้ววะเนี่ยคนดูบอกกูมาดูอะไรวะเนี่ยแต่ถือว่าผมสำเร็จไปแล้วนะผมยิง เอ็น เอ ไปค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะมานี่ดิเฮ้ยโอเคข้างหน้าครับโอเคมาเด้น้องเอ้ยสวยโอ้เพื่อนเราระเบิดปลาใส่เฉยเลยแต่ไม่ได้ระเบิดนะคือ damage ในการปา <laughs> มาข้างหน้ามีตัวครับตานี้ผมต้องไม่แพ้ผมพูดแค่นี้ตานี้ผมต้องไม่แพ้แต่แต้มใกล้โอ้โหเรียบร้อยเราไม่แพ้จริงๆด้วยจบไปกันแล้วนะครับผมท่านผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบต่อสี่สิบเก้าดูแต้มขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนลูกเออขึ้นมาก่อนยี่สิบเจ็ด สิบแปดแต่ว่าเป็นสกอร์ที่มาจากเฟนิกซ์นะฮะครึ่งแรกคือผมเล่นแต่ เอ็น เอ นะฮะครึ่งหลังคือไม่ไหวจริงๆถือว่าช่วยทีมได้ทันนะครับในครึ่งหลังไม่งั้นนี่ก็คือจุ้งแพ้แน่นอนถ้ากูยังเล่น เอ็น เอ อยู่ก็ใครจะเล่นก็เล่นนะครับคือกูไม่เล่นครับไปแล้วฮะไว้เจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ